สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Easy Team Life นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน EP ที่ 4 นะครับ ในคลิปเกม Summoners War The Lost Centuria นะครับ คลิปนี้ ผมเช็คอินมาได้ประมาณ 5 วันแล้วนะครับ5 วันแล้วมาดูกัน กิจกรรมของที่ผมเช็คอินวันนี้เริ่มเล่นมาได้ 5 วันนะครับ แล้วก็ ภารกิจที่มีปัญหาอยู่ก็คือภารกิจตรงนี้นะครับ ได้รับรางวัลขั้นที่ 2 ในโหมด barrier ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเช็คอินเรียบร้อยใน 5 วันทำ quest จบนะครับเราจะได้การ์ดในตำนาน 1 ใบ จะเป็นการ์ดสุ่ม การ์ดคาถาหรือว่า ตัวละครระดับสีทอง 1 ตัวเลยนะ 5 วัน แต่ปัญหาคือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยดูปัญหากัน เช็คอินวันที่ 2 ก็ได้อันนี้นะครับ วันที่ 3 อันที่ 3 นะฮะ นี่วันที่ 5 ได้การ์ด skill 1 ใบ สีม่วง 1 ใบนะฮะ ปัญหาของตัวนี้เข้าไปดูกัน โหมด barrier นะครับ ผมหมดแต้มที่จะสู้ไปละแพ้ไปแล้ว3ครั้งนะครับ แล้วก็ชนะไป 3 แพ้ 3 นะฮะ ซึ่งเขาบอกว่าให้รับรางวัลขั้นที่ 2 ของโหมด barrier โอเค ไม่เป็นไร งั้นอันนี้ผม ไม่ได้รับแล้วกันนะครับ ยังไม่เปิดแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องรออีก 3 วัน quest barrier ถึงจะ reset นะครับ ก็จะได้ลุยกันใหม่ โอเค งั้นผมเก็บ ใบสีม่วง1ใบก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราไป HappyGachaDay กัน วันนี้คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสรุปส่งท้ายสายฟรีนะครับ เล่น 5 วันผมยังไม่ได้เติมนะครับ การ์ด skill ขอให้ได้สีโอ้โหโอเคสีเขียวยังใช้ได้ครับ โอ้ยแวมครับ ได้รับมี skill ของแวมไฟนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ของรางวัลที่ผมเล่น ครบ rank Gold 5นะครับ ทอง 5 ก็จะได้ การ์ดในตำนาน 1 ใบเหมือนอันเมื่อกี้นะครับ แต่ได้มา 1 ใบอ่ะเรามาดูกัน ได้อะไร ตัวละครครับ โอ้โห เยี่ยมเยี่ยม ไอ้นี่ตัวแสบผมยังไม่ได้เลยนะฮะ เพิ่งได้มาครับผม อุชา เขาเรียกว่านกแก้วใช่ไหม โอเค สร้างภูมิคุ้มกันโล่ให้พวกทั้งหมด และ โล่จะแข็งก็แข็งแกร่งตาม HP ของเขานะครับ เยี่ยมเลย ต่อไปนะครับเราไปสรุปกันพอได้ตัวละครเขาจะขายแพ็คเลย สรุปกันนะครับว่า สายฟรีอย่างผมเล่นมาได้ 5 วันอะได้อะไรบ้าง ก็ได้ตัวทองมา 1 2 3 4 4 ตัวนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นตัวม่วง ทุกตัวสรุปทุกตัวตามนี้นะฮะ ดูตรงนี้ง่ายกว่า ตัวที่ยังไม่ได้ก็คือตามนี้ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัวนะครับ เป็นตัวทอง 7 ตัวที่ผมยังไม่มีนะ โอเค แล้วก็ เรื่องของ กิลนะครับ ไอเทมในกิลน่ะค่อนข้างจะดีนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่มีกิลก็เข้ากิลได้เลย กิลผมยังว่างนะครับ ก็เข้าได้เลยนะครับ easy กิลนะเข้ามาได้เลยยังเหลืออีก นะฮะ โอเคต่อมาร้านค้าของกิลเนี่ยมันสำคัญมากนะครับ เพราะว่าต่อ1อาทิตย์เราจะสามารถเลือกซื้อการ์ด สีม่วง1ใบนะครับได้3ครั้งหรือว่าการ์ด skill ได้1ใบนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ซื้อการ์ด skill นะฮะ การที่จะได้เหรียญมาก็คือการช่วยเพื่อนนะครับ สนับสนุนตัวละครก็จะได้เหรียญเพิ่มเข้ามานะครับเราก็ขอไปเพื่อนก็ขอมาก็สลับขอกันไปนะครับ ตัวที่ไม่ได้ใช้เนี่ยฮะก็จะได้เหรียญเพิ่มอ่ะหมดละครับผม ต่อไปนะฮะ ผมขอเก็บเพชรให้หมดก่อน ได้มาอีก500เพชรนะครับ เดี๋ยวจะสรุป ให้หมดนะครับอีก500แล้วก็อีก 1,000 ที่เขาให้มาเป็นของขวัญนะครับตอนนี้เป็นอันดับ1ของ Play Store แล้วนะ <laughs> ก็กดรับเลยนะครับอย่าลืมกดรับกัน ปึ๊บ สรุปรวมนะครับวันนี้ผมมีเพชรอยู่ที่ 4,895 เม็ดนะฮะแล้วก็ รวมทั้งหมดทั้ง 4 EP 5 วันที่ผมเล่นมานะครับเก็บเพชรมาได้ 14,875 เม็ดนะครับก็ประมาณเกือบ 15,000 นะครับ 15,000 เนาะ ก็ถือว่าแจกเยอะอยู่นะครับเกมนี้ ไปเราไป HappyGachaDay กันเลยดีกว่าวันนี้
HappyGachaDay
เอาละฮะเรามาอยู่ในส่วนของ HappyGachaDay กันแล้ววันนี้นะครับสรุปรวมกัน มีใบสุ่มอยู่6ใบนะครับแล้วก็เพชร 4,895 เม็ดนะครับแล้วก็ summon ธาตุลม1ใบ summon โบราณการไม่มีนะครับ โอเคเปิดธาตุลมเหมือนเดิมนะครับ rate 3% เนาะดูอีกที 3% นะครับ เอาละ ครั้งที่1ลุงอ่ะ เป็น skill โอเครู้แล้วว่าถ้าลุงมันเป็น skill นะฮะ แล้วก็ขอสีแดงๆทอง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 โอ้โหสีขาวครับ โอ้โห เพิ่มระยะเวลาเอฟเฟกต์ลด defense นะครับของ skill ของลอยนะอีก3วิ เป็นหิน skill มี3เกรดนะครับ ขาวทองขาวเขียวแล้วก็ทองนะ โอเคต่อไปก็ summon เวทมนต์ซึ่งวันนี้ผมครบ100แน่นอนนะครับเดี๋ยวเราดูว่าจะได้อะไรกัน อ่ะ 3% กดไป1ครั้งที่1ครับ สีม่วงโอ้โห โอ้ม่วง1ฮะ เอ้ย เปิด ไม่ซ้ำไม่ซ้ำครับโอ้โหได้ครับได้มาละตัวนี้ที่ขาดอีก1ตัวเท่านั้นนะครับ a i r s b e r g อ่านชื่อยากจัง <laughs> โอเคต่อ ได้เศษชิ้นส่วนนะครับที่คูณ10นี่คือ10ใบนะฮะ โอเคไปสรุปกันดูเหลืออีกได้อยู่ อีกนิดเดียว94ครับ เปิดไปเลย10ใบ ทองครับ เยี่ยม เยี่ยม โอ้ย ม่วง1นะฮะ แล้วก็การ skill 1การ skill หรือว่าหิน skill นะครับ1แล้วก็ ทอง1 skip 1 2 3ขอเป็นโพไซดอนนะครับโพไซดอนไป โอ้โหเป็นยูนิคอร์นครับ ก็ไม่ซ้ำนะครับก็ถือว่าดีใจครับไม่ซ้ำนะฮะก็ ฟื้นฟู HP ของพรรคพวกทุกตัว และปลดเอฟเฟกต์ และมอบเอฟเฟกต์ ต้านทาน cri ให้1ให้2เธอนะฮะ แล้วก็ฟื้น HP ตาม HP ของนางนะครับใส่ rune Energy ไปนะครับ ไป จึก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 โอ้โห อันนี้เป็น หิน skill ซ้ำนะครับมันกลายเป็นหิน อัปเกรด โอเค1ทองนะฮะครั้งนี้ เหลืออีกไหม ยังเก็บไป100นะฮะ ขอให้ ไม่ซ้ำ กด อะไร ซ้ำครับไม่ซ้ำครับไม่ซ้ำโอ้มันก็ดีนะ <laughs> มันจะดีไปไหนเนี่ย โอ้ย ทามิวนะฮะก็ skill ของเขานะครับโจมตีศัตรูแถวหน้าสุด ปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังนะฮะทั้งหมดแน่ๆแล้วก็สร้างความเสียหายตามพลังเสียหายตาม def นะครับอยู่หน้าได้ แล้วก็ ปลดเอฟเฟกต์ได้มากเท่าไหร่ก็จะสร้างความเสียหายมากขึ้นนะครับ แล้วก็เอามาฟื้นฟู HP ให้เพื่อนที่เลือดเหลือน้อยด้วยนะ โคตรจะดีนะครับ โอ้โหสุดยอดครับ สุดยอดสุดยอด เอาต่อ ไม่ต่อแล้วสิหมดแล้วดิ เอาละฮะ เหลืออีก 1,115 ก็สุ่ม 2,700 ไม่พอนะครับกดให้หมดกดให้หมด สีขาวครับ HappyGachaDay จริงๆครั้งนี้ ปึ๊บ เป็น skill ครับ อ๋อให้ใช้ HP ปัจจุบันของพวกทุกตัว 20% สร้างโล่โอ้โหอันนี้โหดว่ะ แลกเลือดเหรอ อ๋อแลกโล่กับเลือดนะครับ เหลืออีก2ครั้งครับ ขาว ผมอยากให้ครั้งสุดท้ายมันทองมันจะได้หามากเลย ใบสุดท้ายครับไป โอ้โหไม่หาเลย โอ้เขียวครับ เขียวก็ซ้ำนะฮะ เทรน เรามาสรุปส่งท้ายกันนะครับที่หน้าเก็บตัวละครของผมนะครับก็ตัวละครที่ผมยังขาดอยู่ก็มี6ตัวนะครับสีทองทั้งนั้นเลยนอกนั้นได้มาหมดแล้วแต่ปัญหาของเกมนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเลเวลของตัวละครนะครับมันมีผลแล้วก็ rune มีผลด้วยในการต่อสู้นะครับยิ่งได้การ์ดซ้ำมันจะมาอัพเลเวลตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับแต่ว่า ด้านบนนี่นะครับจะเป็นค่า mana ในการใช้นะครับก็เกมนี้สรุปผมเล่นมา5วันนะครับยังไม่ได้เติมเก็บเพชรมาได้ 14,875 เม็ดก็ 15,000 นะครับประมาณนี้แล้วก็ ตัวละครประมาณนี้นะครับแล้วก็ skill ได้ตามนี้นะครับขาดอีก6อันเหมือนกันนะครับ rank อยู่ที่ โก 5นะครับ ต่อท้ายอีกนิดนึงนะครับก็เกมนี้ผมว่ามันไม่กินพลังชีวิตมากนะครับไม่กินเวลามากเราเล่นแล้วก็เบื่อก็ออกคล้ายๆกับ ROV นะครับถึงเวลาเราก็มาลง rank ไต่ขึ้นไปเพื่อที่รับรางวัลกันนะครับ ก็ ถือว่าเขาออกแบบมาได้ ตอบโจทย์ผู้เล่นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งกลุ่มเดิมของ Summoners War ภาคเก่านะครับอันเดิมก็คงจะเล่นอยู่อันเดิมไม่ไปไหนนะครับอันเนี้ยตอบโจทย์ผู้เล่นอีกแบบหนึ่งซึ่งผมว่ามันใช้ได้เลยนะในเล่นไปเล่นมามันกลายเป็นแบบติดนะครับไปละนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับขอบคุณที่รับชมครับผมบ๊ายบาย